สาธุ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ผู้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเราทั้งหลาย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม วันนี้บรรยายธรรมเกี่ยวกับมนุษย์เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่มีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้ ขอให้ทุกท่านค่อยๆผ่อนลมหายใจ วางความกังวลทั้งหลายลงชั่วขณะ ปล่อยใจให้เบา ให้สบาย และเปิดรับธรรมะด้วยหัวใจที่สงบ เย็น และผ่อนคลาย ท่านทั้งหลาย มนุษย์เราไม่อาจเลือกได้ว่าเราจะเกิดมาเป็นใคร แต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นแบบไหน จะเป็นคนที่เติบโต หรือคนที่หยุดอยู่กับที่ จะเป็นผู้สร้างประโยชน์ หรือเป็นผู้ทำลายคุณค่า ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา เพียงแค่ใจมุ่งมั่น เพียงแค่ใจไม่ยอมแพ้ ชีวิตก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ใจมุ่งมั่น พลังที่พาเราก้าวต่อไป ชีวิตไม่เคยเรียบง่าย บางวันสดใส บางวันหม่นหมอง บางวันที่เรารู้สึกแข็งแรง และบางวันที่เราอ่อนล้า แต่ขอให้จำไว้ คนที่ก้าวผ่านอุปสรรคได้ ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างพร้อม แต่คือคนที่ไม่หยุดเดิน แม้จะเดินช้า แม้จะล้มบ้าง แต่ก็ลุกขึ้นใหม่ และก้าวต่อไปอย่างสงบ อย่างมั่นคง อย่างนุ่มนวล เหมือนพระพุทธองค์ ผู้ตรัสรู้ด้วยพลังแห่งความเพียร ความอดทน และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เราทุกคนก็มีพลังนั้นเช่นกัน ถ้าเราฝึก ถ้าเราทำ ถ้าเราตั้งใจ ความกตัญญู แสงสว่างในชีวิต ในโลกนี้ คนที่รู้คุณคน คือคนที่มีแสงสว่างอยู่ในหัวใจ แสงที่ทำให้เขาอ่อนโยน อบอุ่น มั่นคง และไม่หลงทาง ความกตัญญูคือการระลึกถึงผู้มีพระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้ที่เคยยื่นมือให้เราในยามลำบาก ผู้ที่กตัญญูไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ก็เป็นที่รัก เป็นที่เคารพ และมีความสง่างามอยู่ในตัวเองเสมอ ความเคารพเป็นเกียรติของผู้มีปัญญา เมื่อเรามีความเคารพ เราจะพูดอย่างระวัง คิดอย่างรอบคอบ และทำอย่างมีสติ เราเคารพผู้อื่น และเคารพตัวเอง เคารพกฎระเบียบ เคารพสิทธิของคนอื่น และเคารพเส้นทางชีวิตของทุกคน คนที่มีความเคารพในใจ ไปที่ใดก็ย่อมสบายใจ และทำให้คนรอบข้างสบายใจด้วย การให้คือพลังแห่งความสุข การให้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เพียงแบ่งปันความเข้าใจ แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันความเมตตา ก็ถือว่าเป็นการให้ที่งดงามแล้ว เพราะแท้จริง ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับความสุขก่อนเสมอ ใจเปิดกว้าง ใจนุ่มนวล ใจเบิกบาน เพียงเท่านี้ก็เป็นบุญอันประณีตที่ส่งผลให้ชีวิตงดงามขึ้นทุกวัน ความพอคือความรวยที่ไม่ต้องซื้อ ในโลกแห่งความรีบเร่ง หัวใจของเรามักวิ่งตามความต้องการไม่มีวันจบ ไม่มีวันเต็ม แต่เมื่อเรารู้จักพอ ใจเราจะหยุดวิ่ง เราจะเห็นความสุขใกล้ตัว เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และใช้ชีวิตอย่างสงบ ผ่อนคลาย มีความสุขแบบที่ไม่ต้องไขว่คว้า ความพอไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการใช้ชีวิตอย่างพอดี อย่างไม่เบียดเบียนใคร และไม่เบียดเบียนตัวเอง อยู่กับปัจจุบันคือคำตอบของความสงบ อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นของจริง ขณะที่ท่านกำลังฟังเสียงนี้ ถ้าใจสงบลง นั่นคือปัจจุบันกำลังทำงาน กำลังเยียวยา กำลังชำระความฟุ้งซ่านให้เบาบาง การมีสติคือการกลับบ้าน กลับมาหาตัวเรา กลับมาหาหัวใจที่แท้จริงของเรา เมื่อมีสติ ใจจะเบา คำพูดจะดี การกระทำจะงาม และชีวิตจะสงบเย็นขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตแม้เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกเป็นได้ ท่านทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะเกิดมาอย่างไร ไม่ว่าเราจะเคยผิดพลาดแค่ไหน ไม่ว่าเราจะเคยล้มลงกี่ครั้ง วันนี้เรายังเลือกเป็นคนดีได้ เลือกเป็นผู้พัฒนา เลือกเป็นผู้ให้ เลือกเป็นผู้มีศีล ผู้มีสติ ผู้มีเมตตา ไม่มีใครกำหนดตัวเราได้ นอกจากตัวเราเอง ชีวิตนี้จึงเป็นของเราแท้จริง อยู่ที่เราจะเลือกเดินบนเส้นทางใด ขอสรุปธรรมเพื่อเป็นพลังใจให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านระลึกเสมอว่า มนุษย์เลือกเกิดไม่ได้ แต่เรายังเลือกเป็นได้ เลือกเป็นคนดี เลือกเป็นผู้มีความเพียร เลือกเป็นผู้รู้คุณ เลือกเป็นผู้สร้างประโยชน์ และเลือกเป็นผู้มีความสุข ความสุขมิได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอ ใจที่รู้จักให้ ใจที่รู้จักเคารพคน และใจที่รู้คุณคน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองให้ทุกท่าน มีความสุข มีแสงสว่าง มีปัญญา และมีความเจริญในทุกย่างก้าวของชีวิต สาธุ สาธุ สาธุ